GWM WEY G9 Hi4 ครับเป็นรถ MPV ครับแต่ไม่ใช่ MPV ธรรมดานะ คุณวิ่ง 2 อย่างรวมกันเนี่ยได้ระยะทางไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตรแน่นอน กดคลิกเดียวนะครับเขาก็จะเอนให้แบบนี้เลย การแช่เย็นเนี่ยก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ 0 องศาถึง 15 องศา สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ GWM WEY G9 Hi4 ครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรถ MPV ครับ แต่ไม่ใช่ MPV ธรรมดานะ มาพร้อมกับความหรูหราครับ อันนี้ก็คือเป็นเกรดระดับสูงของแบรนด์ GWM นั่นเอง ซึ่งชื่อแบรนด์ WEY นี้นะครับก็มาจากนามสกุลของคุณแจ็คเวย์นั่นเองครับ ซึ่งเขาเป็นประธานผู้ก่อตั้ง GWM ครับ และวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพาชมภายนอกภายในนะครับ รวมถึงจะมาเล่าให้ฟังครับว่าระบบเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โดยระบบของเขาเนี่ยคำว่า Hi4 นะครับก็ย่อมาจาก Hybrid Intelligent 4 Wheel Drive นั่นเองนะครับก็เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ ทางด้านพละกำลังนะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบครับแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับ150 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตรครับส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะแยกออกเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 109 แรงม้า 170 นิวตันเมตรครับส่วนด้านหลัง 184 แรงม้า 232 นิวตันเมตร และเมื่อทุกอย่างทำงานร่วมกันนะครับจะผลิตแรงม้าได้สูงสุด 442 แรงม้า 642 นิวตันเมตรครับจาก 0 ถึง 100 5.7 วินาทีครับแล้วก็top speed เนี่ยอยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันมีขนาดความจุอยู่ที่ 58 ลิตรครับเมื่อวิ่งด้วยระบบไฮบริดเนี่ยจะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับ Hi4 Technology นะครับก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฮบริดแบบอัจฉริยะครับซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับกับการขับขี่ทุกสถานการณ์ของรถพลังงานใหม่นะครับโดย Hi4 เนี่ยก็ย่อมาจาก Hybrid Intelligent 4 Wheel Drive นะครับเป็นสถาปัตยกรรม 3 แหล่งพลังงานบวก 9 โหมดการทำงานครับโดยเขาจะใช้มอเตอร์คู่แบบกระจายบน 2 แกนนะครับและก็เครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหน้าครับครอบคลุมทั้ง EV Mode Series Mode Parallel Mode Direct Mode นะครับและยังมาพร้อมกับระบบ ITVC ครับซึ่งระบบนี้เนี่ยเขาสามารถปรับแรงบิดของล้อแต่ละข้างได้ตามสถานการณ์การขับขี่ครับภายในเวลาเพียง 0.01 วินาที ช่วยลดการลื่นไถลและเพิ่มการยึดเกาะบนพื้นผิวถนนลื่น และเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ใช้พลังงานเนี่ยเทียบเท่ากับรถขับเคลื่อน 2 ล้อ มาเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกภายในกันแบบคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปทรงเขาเนี่ยหรูหรามากๆนะครับ จะใช้เป็นกระจังด้านหน้าเนี่ยที่เป็นซี่ใหญ่ๆ ยาวๆแบบนี้เลย ตัวโลโก้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ มีกล้องให้แบบรอบคันหน้าหลังซ้ายขวานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าคันนี้ได้ฟังก์ชันกล้องมุมมองแบบ 360 องศา แล้วก็ที่ด้านบนของกระจกหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีกล้องเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากล้องตรงนี้จะทำหน้าที่ให้กับระบบความปลอดภัยหลาย ๆ ระบบของเจ้าคันนี้นะครับ ตรวจจับวัตถุเส้นเลนถนนรถยนต์ใช้กล้องตรงนี้ในการตรวจจับนั่นเองครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเนี่ยอันนี้เขาก็มีมาให้ครบเลยสำหรับตัวไฟหน้านะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ปรับไฟสูงต่ำให้แบบออโต้นะครับแล้วก็ยังเป็นไฟแบบ LED ด้วย เราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีช่องตรงนี้นะครับอากาศที่มันไหลผ่านตรงนี้ก็จะมาออกบริเวณด้านข้างของตัวกันชนนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นดีไซน์คร่าวๆของด้านหน้านะโดยมิติตัวรถของเจ้าคันนี้นะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 5,050 มิลลิเมตรกว้าง 1,985 มิลลิเมตรสูง 1,900 มิลลิเมตรระยะฐานล้อนะครับ 3,085 มิลลิเมตรครับเป็นรถแบบ 3 แถว 7 ที่นั่งแบบ 2 2 3 นะครับความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 155 มิลลิเมตรครับตัวรถของเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าไซส์ของตัวรถเนี่ยมันก็เพียงพอต่อการใช้งานครับและมันก็ไม่ได้เทอะทะจนเกินไปคุณสามารถขับเข้าออกตามตึกได้นะครับซอกซอยเนี่ยก็คือสามารถทำได้แบบสะดวกเพราะว่าเขามีกล้องให้แบบรอบคันด้วยแล้วก็ตัวล้อของเขาขนาด 18 นิ้วรัดด้วยยาง 245 50 R18 นะครับระบบช่วงล่างของเขานะครับก็จะเป็นช่วงล่างแบบ multi-link ครับก็จะได้ในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อเลยด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับพับและปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้านล่างมีกล้องให้ด้วยนะครับ blind spot อันนี้มีมาให้ครบเลยแล้วก็ตัวบริเวณคิ้วกระจกของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นสีเงินแบบนี้นะครับประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะวิธีใช้งานครับดึงแบบนี้มา1ครั้ง เขาก็จะเปิด นะครับเวลาเขาเปิดเนี่ยก็ถือว่ามันกว้างมากๆนะครับและความสูงของตัวบันไดเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เราสามารถเดินขึ้นรถได้แบบ ไม่ต้องก้าวเยอะนะก็ถือว่าสามารถขึ้นรถได้สะดวกสบายมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับสำหรับตัวประตูไฟฟ้าของเขา ในส่วนของการชาร์จไฟนะครับก็จะอยู่ที่ด้านหลังฝั่งขวาครับนี่จะอยู่ตรงนี้เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะพบกับช่องชาร์จไฟครับรองรับการชาร์จไฟแบบ AC อยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ไฟ DC เนี่ยรองรับอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์ครับขนาดของตัวแบตเตอรี่นะครับจะมีความจุอยู่ที่ 44.28 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเมื่อเราชาร์จไฟจนเต็ม 100% เนี่ยเราสามารถวิ่งได้ระบบไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยประมาณ 170 กิโลเมตรนะครับอันนี้เนี่ยพูดถึงการใช้จนมันตัดมาเป็นระบบไฮบริดนะจะอยู่ที่ประมาณนี้ด้านท้ายก็มาในดีไซน์ของไฟท้ายที่หรูหราเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับจะใช้เป็นไฟสีแดงลากยาวเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยจะลากลงมาแบบนี้3เส้นนะครับเมื่อเปิดตอนกลางคืนนะครับจะเห็นเป็นลำแสงสีแดงที่สวยงามครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดคำว่า PHEV ครับแน่นอนว่าเจ้าคันนี้สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้นะครับอย่างที่ได้บอกไปเนี่ยก็คือวิ่งไฟฟ้าก็ได้หรือว่าวิ่งน้ำมันก็ได้นะครับหรือถ้าคุณวิ่ง2อย่างรวมกันเนี่ยได้ระยะทางไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตรแน่นอน Hi4 ก็คือเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับซึ่งระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อของเขาเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาจะแยกมอเตอร์ด้านหน้ามอเตอร์ด้านหลังนะครับและก็ยังใช้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบด้วยส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะมีชื่อแบรนด์ครับ WEY G9 นะการเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยก็รองรับระบบ Kick Sensor ด้วยนะครับหรือจะเปิดที่ตัวฝาท้ายเองก็ได้ นี่ ก็เปิดแบบไฟฟ้าเลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับถ้าคุณยังไม่พับเนี่ยก็จะใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสัก1ใบวางแบบแนวตั้งนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้พื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับให้ใช้วิธีพับอย่างนี้ครับ นี่พับอย่างนี้นะแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ ปึ๊บนี่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะก็จะได้พื้นที่ในการเก็บของเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเวลาที่คุณจะปิดฝาท้ายครับกดแบบไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้ นี่ก็จะปิดให้แบบหล่อๆเลยนะครับสำหรับกล้องที่อยู่ด้านหลังนะครับเขาจะมีอยู่2ตัวครับจะมีกล้องตรงนี้กล้องตรงนี้เนี่ยก็คือเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหรือว่าดูภาพ360องศาเนี่ยจะใช้กล้องตรงนี้ในการแสดงภาพด้วยนะครับแต่จะมีกล้องด้านบนด้วยนะซึ่งกล้องตรงนี้เนี่ยจะไปยิงโชว์ที่ตัวกระจกที่มองไปด้านหลังนะครับใช้กล้องตรงนี้ในการแสดงโชว์นั่นเองไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ครบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นดีไซน์คร่าวๆของภายนอกนะสำหรับภายในนะครับก็ก้าวขึ้นรถได้สะดวกมากๆนี่มีราวหวนตรงนี้ให้ด้วยนะพอเราเข้ามานั่งแล้วนะครับและเราจะปิดประตูเนี่ยก็คือใช้สวิตช์ตรงนี้ดันไปข้างหน้า1ครั้ง นะครับเนี่ยเป็นก้านตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขาปิดให้แบบเนียนๆเลยนะครับม่านบังแดดตรงนี้มีมาให้นะฝั่งซ้ายฝั่งขวามีมาให้เหมือนกันแล้วก็ตัวลายไม้นะครับอันนี้ช่วยเสริมให้ตัวรถดูหรูหราด้วยนะครับสีภายในนะครับตอนนี้เนี่ยที่ขายในประเทศไทยนะก็จะมีเป็นโทนสีเดียวแบบนี้เลยไม่ว่าตัวถังสีไหนคุณก็จะได้เป็นภายในสีดำตัวเบาะของเขานะครับนั่งแล้วรู้สึกว่านุ่มสบายมากๆนะครับตัวเบาะของเขาเนี่ยเขาจะฟูขึ้นมาเนี่ยเวลาเรานั่งไปแล้วนะครับมันก็จะเข้ากับสรีระร่างกายของเรานะครับแล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบ captain seat นะแยก2ฝั่งเลยนะครับและยังมีฟังก์ชันที่สามารถปรับเอนนอนได้หรือว่าเป็น Zero Gravity นะครับ
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น
นี่
Zero Gravity
เห็นไหมกดคลิกเดียวนะครับเขาก็ จะเอนให้แบบนี้เลยนี่เหมาะสำหรับการเป็นรถผู้บริหารเลย นะคือเอนให้แบบโอ้โหนอนได้เลย นะแต่ถ้าอยากกลับตำแหน่งเดิมครับกดอีกหนึ่งครั้ง
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น Zero Gravity
นี่ เป็นไง แล้วก็เบาะของเขาเนี่ยยังมีฟังก์ชันเบาะนวดให้ด้วยนะครับเบาะเป่าลมก็มีมาให้และคุณยังสามารถ control ได้ผ่านที่ตัวสวิตช์ตรงนี้เป่าลมขึ้นมาจากเบาะอะไรพวกนี้ทำได้เหมือนกันแล้วตรงนี้เนี่ยเขายังมีเป็นโต๊ะทำงานด้วยนะคุณสามารถใช้เป็นโต๊ะที่วางอาหารก็ได้หรือว่าเอาโน้ตบุ๊กไปวางพิมพ์งานก็ได้นะครับเหมาะสำหรับการเป็นรถผู้บริหารเลย นี่พับเก็บแบบง่ายๆเลยตรงนี้ก็จะมีเป็นกระเป๋าหลังเบาะให้ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้มีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีตู้เย็นด้วยนี่วิธีใช้งานนะกดตรงนี้ครับปุ๊บ เด้งออกมา ก็ความเย็นนะครับก็ตั้งแต่0ถึง15องศานะครับส่วนการอุ่นร้อนก็ทำได้เหมือนกันนะครับ35องศาถึง50องศาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะอำนวยความสะดวกนะครับคุณสามารถใส่กระป๋องน้ำนะได้หลายกระป๋องเลยนะครับในส่วนของจอด้านบนนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 17.5 นิ้วครับใช้งานยังไงอ่ะมาลองเลยนี่กางออกมาครับ เป็นไง นี่พอกางออกมาแล้วนะครับเวลาที่คุณเปิดเพลงผ่านหน้าจอพวกนี้ก็คือครั้งแรกนะเขาจะให้คุณเชื่อมต่อกับบลูทูธก่อนนะครับแค่ครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นพอคุณจะใช้งานเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมต่อกับลำโพงทั้งหมดในรถเองนะครับซึ่งลำโพงในรถเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะอยู่ที่ 21 ตำแหน่งและเป็นลำโพงของอมอครับในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยบอกเลยว่าคมชัดได้ดีเลยนะครับนี่ก็คือหน้าจอเนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยคมชัดมากนะครับคุณสามารถดูพวก YouTube อะไรพวกนี้ได้นะนี่ลองเปิด YouTube นะเห็นไหมก็สามารถดูได้เหมือนกันนี่เท่ๆเลยแล้วเวลาจะปิดจอครับ กดปุ่มตรงนี้อีกครั้งหนึ่งการเปิดปิดประตูเนี่ยนอกจากที่คุณจะเปิดปิดตรงนี้ใช่ไหมคุณสามารถกดผ่านตรงนี้ก็ได้นะ นี่ เป็นไงหลังคาสลูปมีมาให้นะครับหลังคาสลูปของเขาเนี่ยจะแยกออกเป็น2ตอนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเรียกได้ว่าฟังก์ชันอำนวยความสะดวกของคนที่นั่งเบาะแถว2เนี่ยผมว่ามันเยอะพอสมควรเลยนะเหมาะสำหรับการเป็นรถผู้บริหารเป็นรถครอบครัวนะครับและสำหรับการนั่งเบาะแถว3เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองนั่งจริงๆกันเลยสำหรับเบาะแถว3นะครับก็นั่งแล้วรู้สึกว่าสบายมากๆนะครับผมว่าเป็นเบาะที่สามารถนั่งโดยสารได้จริงและนั่งได้สบายมากๆด้วยเพราะว่าตัวฟองน้ำของเขาเนี่ยนั่งแล้วนะครับมันนุ่มมากนะแล้วก็ตัวฐานเบาะของเขาเนี่ยถ้าสังเกตนะจะเห็นได้ว่ามันอยู่บริเวณช่วงข้อพับเลยดังนั้นเวลาคุณนั่งโดยสารทางไกลทางยาวเนี่ยบอกเลยครับว่านั่งได้เต็มก้นนะครับแล้วก็ยังมีตัวหมอนรองศีรษะตรงนี้ที่สามารถเลื่อนขึ้นได้และที่สำคัญนะตัวพนักพิงนะครับเอนได้เยอะมาก เนี่ยเอนเป็นเบาะนอนได้เลยอะนะครับถือว่าเอนได้เยอะนะแล้วก็ตัวกระจกด้านข้างของเขาเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่มองไปข้างนอกได้แบบไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับมีม่านให้ด้วยฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่วางแขนมีมาให้วางแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็ช่องต่อ USB ทั้ง Type C Type A มีให้ทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาแอร์ก็มีมาให้นะด้านบนนะครับลำโพงตรงนี้มีมาให้ราวโหนมีมาให้ครบเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่อำนวยความสะดวกตั้งแต่เบาะแถว1แถว2แถว3เลยนะอันนี้คือฟังก์ชันคร่าวๆของเบาะแถว3นะสำหรับเบาะคู่หน้านะครับก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับมีฟังก์ชันการเป่าลมขึ้นมาจากเบาะด้วยแล้วก็ความนุ่มของตัวเบาะเนี่ยเทียบเท่ากับเบาะด้านหลังเลยนะทั้ง3แถวนั่งแล้วนุ่มสบายเหมือนกันพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ2ก้านหุ้มหนังนะครับจับถนัดกระชับมือเป็นแบบอ้วนๆแบบนี้เลยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับสำหรับควบคุมเกี่ยวกับจอ Infotainment แล้วก็ตัวจอเรือนไมล์มาดูตรงจอกลางกันก่อนจอตรงนี้เนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ 14.6 นิ้วนะครับเป็นจอขนาดใหญ่เลยนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับและเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยนี่จะตัดมาเป็นกล้องแบบรอบคันแบบนี้เลยนี่เห็นไหม มองเห็นแบบชัดมากๆนะครับอันนี้ด้านหลังเนี่ยจริงๆมันมืดนะ แต่เขาก็มองเห็นให้แบบชัดเลย นี่อันนี้เป็นรูปรถจำลองนะครับแต่แวดล้อมภายนอกอันนี้เป็นแวดล้อมของจริงและนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันจอดรถให้3รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นจอดแบบซองตรงๆจอดขนานข้างหรือว่าจอดแบบเฉียงๆอันนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวจอของเขาเนี่ยคุณยังสามารถเข้ามาปรับฟังก์ชันโหมดการขับขี่ก็ได้นะครับ Eco Normal Sport ปรับได้หมดเลยนะครับพับกระจกมองข้างนะ เรามาดูพวงมาลัยนะครับก็ปรับได้นะเบาสบายสปอร์ตเยอะมากฟังก์ชันการใช้งานนะครับอันนี้พูดแบบคร่าวๆพอนะสัญญาณเตือนเมื่อล็อกรถนะครับจะให้กระพริบอย่างเดียวไหมหรือว่าจะมีเสียงด้วยนี่ตู้เย็นนะครับการแช่เย็นเนี่ยก็สามารถปรับได้ตั้งแต่0องศาถึง15องศานะครับส่วนการอุ่นร้อนเนี่ยก็ปรับได้ตั้งแต่35องศาไปจนถึง50องศาก็คือได้ทั้งร้อนแล้วก็ทั้งเย็นนั่นเองส่วนในโหมดการขับขี่นะครับคุณสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเป็นโหมดไฟฟ้าเพียวๆนะครับหรือว่าแบบ HEV ที่มันเป็นไฮบริดนะคุณสามารถเลือกได้นี่การเลือกเจนไฟนะครับว่าจะให้มันต่ำมันสูงมันปกติยังไง เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับระบบเบรกพวกนี้คำว่า ADAS นะครับเมื่อจิ้มมาแล้วเนี่ยก็คือการเปิดปิดระบบความปลอดภัยต่างๆของเขานะครับก็จะแยกออกเป็นหมวดหมู่ด้านบนตรงนี้ ระบบช่วยการขับขี่นะครับระบบช่วยเข้าโค้ง ระบบเตือนตามเครื่องหมายจราจร ระบบการช่วยจอดนะครับระบบกล้องรอบทิศทางนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ไฟในรถนะครับไฟ Ambient Light เนี่ยก็มีมากถึง 64 เฉดสีนะครับเราสามารถเข้ามาเลือกได้ถัดลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับชุดแอร์ครับปุ่มที่เราเห็นอยู่ตรงนี้อันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับแอร์หมดเลยนะแล้วก็ปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับอันนี้คือช่องแอร์ช่องแอร์ของเขาเนี่ยจะมีตรงนี้กับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ wireless charge มีมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีฝาปิดเนะเปิดมาแล้วจะเป็นที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามมากนะครับและที่วางแขนนะครับเมื่อคุณกดเปิดมาแล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นถาดวางของตรงนี้ใช่ไหมแล้วถ้าคุณเปิดถาดรองขึ้นมานะครับก็จะเป็นตู้เย็นครับนี่อันนี้เขาใส่ขวดน้ำมาไว้อยู่ ขึ้นมาที่ด้านบนตรงนี้ครับกระจกที่มองไปด้านหลังเนี่ยอันนี้เขาจะใช้กล้องด้านหลังแสดงภาพมาที่ตรงนี้นะครับคุณสามารถปรับให้มันสว่างให้มันมืดได้นะเขาจะมีปุ่มด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ตัวหลังคาสลูปเนี่ยคุณสามารถเปิดปิดได้เขาจะมีสวิตช์นะครับมีปุ่ม SOS สำหรับขอความช่วยเหลือด้วย หรือเวลาที่คุณจะเปิดประตูฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับคุณสามารถเปิดจากตำแหน่งคนขับได้นี่จะมีตรงนี้ที่บังแดดนะครับมีกระจกไฟส่องสว่างให้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับในส่วนของตัวชุดแดชบอร์ดตรงนี้นะครับเป็นแบบหุ้มหนังนะอันนี้แบบหรูหรามากนะครับแบบบุนุ่มรวมถึงบริเวณตรงแผงคอนโซลตรงนี้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบสัมผัสนุ่มเหมือนกัน ก็โดยรวมของฟังก์ชันภายในเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่หรูหราเอาเรื่องพอสมควรเลยครับสรุปโดยรวมนะครับก็ต้องถือว่าเจ้าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากๆนะครับด้วยดีไซน์ของตัวรถแล้วก็ความหรูหราของดีไซน์นะครับรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ทั้งภายนอกภายในบอกเลยว่ามันตอบโจทย์สำหรับการเป็นรถครอบครัว หรือว่าเป็นรถผู้บริหารเลยทีเดียวครับสำหรับสีตัวถังภายนอกนะครับจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด4สีครับก็คือสีดำสีทอง สีขาว แล้วก็สีเทาครับในส่วนของราคานะครับเดี๋ยวเขาจะเปิดราคาเนี่ยช่วงในงาน Motor Expo ที่กำลังจะถึงนี้นะครับเราก็มารอลุ้นราคาไปพร้อมๆกันครับสำหรับวันนี้ Autospinn ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ